ฝันเห็นฟัน ฟันโยกในที่นี้คือแค่โยก แต่ไม่หลุด ทำนายว่าจะให้ผลทางด้านโรคภัยไข้เจ็บ และอุบัติเหตุ จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด แบบปัจจุบันทันด่วน ล้มป่วยแบบกระทันหัน เน้นไปทางด้านข่าวร้าย จะได้รับข่าวร้ายจากญาติมิตร สูญเสียญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เคารพนับถือ คนใกล้ตัวมีอันเป็นไป ส่วนด้านความรัก เน้นไปทางด้านความผิดหวัง คนที่มีใจให้เขา เขาจะไม่มีใจตอบ คนแอบรักเขาก็จะไม่สนใจเราแม้แต่น้อย ฟันหัก ฟันแตก ในที่นี้คือ แตกหักหรือบิ่น แต่ยังมีฐานที่เชื่อมติดกับเหงือก ท่านว่าจะให้ผลที่เกี่ยวกับสิ่งของที่ครอบครอง และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน มีเหตุให้เสียทรัพย์ก้อนใหญ่ เกิดเหตุเสียหาย กับบ้าน รถยนต์ ของรัก เสียตำแหน่งหน้าที่การงาน อาชีพ ที่อยู่อาศัย พังจนต้องเสียเงินก้อนใหญ่ เพื่อซ่อมแซม ถูกเวนคืนที่ดิน ถูกไล่ที่ ในด้านความรัก คนโสดจะมีความรักแบบฉาบฉวย และไม่จริงจัง หรือมีกิ๊ก ชู้รัก และมักจะหลงไหลได้ปลื้มไปกับความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย จนเกิดปัญหา ทั้งเสียทรัพย์ ซื้อสิ่งของปนเปื้อ ทุ่มเทเวลา จนกระทบถึงเวลางาน ทำให้เสียการเสียงาน คนที่มีคู่จะเกิดปัญหามือที่สาม มีคนอิจฉาริษยา คอยยุยงให้ทะเลาะกับคนรักจนเกิดปัญหา หนักสุดอาจส่งผลถึงขั้นเลิกลากันได้เลย ฟันหลุดคือฟันหลุดออกจากเหงือกทั้งซี่ ทำนายว่าเป็นลางร้ายที่หนักหนา เน้นไปด้านการสูญเสีย เช่นสูญเสียอวัยวะ เป็นโรคร้ายหมดทางรักษา เป็นอัมพาต ได้รับอุบัติเหตุ บาดเจ็บสาหัส อาจถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งจะให้ผลแตกต่างกันตามแต่ตำแหน่งของฟันและจำนวนของฟันที่หลุด ฝันว่าฟันบนหลุด โบราณทำนายว่าจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเป็นหลัก ตั้งแต่เจ็บออดๆแอดแอดไปจนถึงโรคร้ายที่ทำให้ถึงขั้นเสียชีวิต โรคที่เคยรักษาหายไปแล้วกลับมาแสดงอาการอีก โดยจะเป็นทางญาติฝ่ายบิดาเป็นหลัก ฝันว่าฟันล่างหลุด ทำนายว่าจะเกิดปัญหาด้านสุขภาพเป็นหลัก เจ็บเล็กๆน้อยๆ ไปจนถึงโรคร้ายจนถึงขั้นเสียชีวิต เน้นเป็นทางด้านญาติฝ่ายมารดาเป็นหลัก ฝันว่าฟันหน้าหลุดจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ แต่จะเน้นหนักไปทางด้านความรัก คนรักคู่ครอง และหน้าที่การงาน ที่เพิ่มเติมคือปัญหาที่ส่งผลกระทบถึงเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ถูกแย่งชิง หรือถูกคดโกง ฝันว่าฟันหลุดหมดปาก โบราณทำนายว่าจะให้ผลในเรื่องบริวาร การเดินทางไกล เมื่อฟันร่วงหมดปากก็เสมือนว่าท่านจะเหลือเพียงแต่เหงือกเท่านั้น เปรียบได้กับบริวารจะไปจากท่าน จนต้องเหน็ดเหนื่อยกับทุกเรื่องเพียงลำพัง เปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนอาชีพ ย้ายที่ทำงาน เป็นต้น วิธีแก้เคล็ดความฝัน ความฝันที่เกี่ยวข้องกับฟัน เป็นลางร้ายที่ส่งผลกับตัวของผู้ฝันเอง และญาติผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องของตัวผู้ฝัน การแก้เคล็ดนั้นต้องทำให้ตัวท่านเอง และเผื่อไปถึงญาติผู้ใหญ่ด้วย ถ้าในช่วงที่ท่านเกิดความฝันเกี่ยวข้องกับฟัน มีญาติผู้ใหญ่คนใดเจ็บป่วยอยู่ด้วย โรคร้ายอยู่ โรคที่มีอาการหนัก หรือนอนติดเตียง ก็ให้ทำเผื่อไปถึงท่านนั้นด้วย โดยการเช่าพระพุทธรูปประจำวันเกิด แล้วเขียนชื่อนามสกุลติดไว้ที่ด้านหน้าฐานพระ องค์ละหนึ่งชื่อ ถวายพระสงฆ์พร้อมกับเครื่องสังฆทาน ให้บอกพระสงฆ์ท่านด้วยว่าเป็นการทำบุญเพื่อต่ออายุ พระท่านจะได้สวดบังสกุลตาย และให้ศีลให้พรไปพร้อมด้วยเลยทีเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอบคุณค่ะ